ไม่ค่ะใครตัด
ไม่ทราบค่ะอ่ะหนูแปะเลยค่ะ
ให้ เบะเบะเบะ เบะเบะ ดาดา
ให้น้องแปะได้ไหม หาอันไหนให้น้องตัดแล้วให้น้องแปะได้ไหมคะ เอออันนั้นให้น้องแปะด้วยอ่ะ
ให้หนูตัดก่อน
หนูตัดก่อน เออเอาปกป้องแกะแล้วแปะเองครับแปะเลยแปะเลยลูกแปะเลย แปะเลยครับ A A แปะเลยครับ เออ A แปะเลยครับ
หนูแค่ให้มีชุดอย่างเดียว
A B A ก่อนครับตัวนั้น A A K เก่งจัง แปะได้ไหม เอากาวก่อนกาวก่อน ไหนกาว อ่ะพี่เพียงให้กาว
ชุดสั้นแล้ว
ว้าวไหนไหนตรงไหมครับ ตรงอ่ะกดลงไปกดลงไป เก่งตบมือหน่อยตบมือหน่อยเก่งจังเลย
ปามี
พอแล้วลูกไม่ต้องแกะแล้วครับพอแล้วครับ
ไม่